โอมสิทธิสีสีราศีกูงามคือท้องฟ้านะมะพะทะ หน้ากูงามคือพระแมนนะมะพะทะ แขนกูงามคือพระนารายณ์นะมะพะทะ ฉายกูงามคือพระอาทิตย์นะมะพะทะ ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์นะมะพะทะ สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูอยู่มิได้นะมะพะทะ กูจะรำลึกถึงต้นไม้ก็มางวยงงนะมะพะทะ กูจะรำลึกถึงพญาหงส์ก็มาลืมถ้ำคูหานะมะพะทะ กูจะรำลึกถึงพญาปลาอยู่ในน้ำก็มาลืมแม่พระคงคานะมะพะทะ กูจะรำลึกถึงมหาเสน่ห์ก็มาลืมแท่นที่นอนนะมะพะทะ กูจะรำลึกถึงไก่อ่อนก็มาลืมแม่เล่นตามนะมะพะทะ กูจะรำลึกถึงช้างพลายก็ลืมไผ่นะมะพะทะ กูจะรำลึกถึงสาวใช้ก็มาลืมแม่นะมะพะทะ กูจะรำลึกถึงสาวแก่ก็มาหลงไหลนะมะพะทะ กูจะรำลึกถึงสาวไทยก็มาลืมสวดมนต์นะมะพะทะ กูจะรำลึกถึงฝูงชนก็มารักกูอยู่ทั่วหน้านะมะพะทะ กูจะรำลึกถึงทุกชั้นฟ้าและเทวดาทุกวิมานนะมะพะทะ โอมสิทธิสวาหะ สิทธิสวาโหม สาธุ